สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนครับมาพบกับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับวันนี้มีล้อ มียางนะครับวันนี้มียางนะครับมียางเด็ดๆ1ชุดนะครับขอบ20นะครับส่วนจะเป็นลายไหนนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe ของช่องก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook Fanpage ครับเร็วๆนี้นะครับขาดอยู่ประมาณ300คนนะเราจะมาแจกยางฟรีนะครับเมื่อแฟนเพจครบ 10,000 นะครับก็ตามมาดูเลยครับยางที่ผมพูดถึงเป็นยางตัวไหนยี่ห้ออะไรแล้วก็ขนาดเท่าไหร่ครับนี่เลยนะครับยางที่ผมพูดถึงก็เป็นในส่วนของยางยูต้านะครับขอบ20ครับโอ้โห20ราคาแพงกันสิขอบ20แต่ไม่ใช่ปัญหาครับร้านก้องล้อซิ่งบุรีครับทั้งทีเอาของดีมาขายให้ราคาถูกแน่นอนครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆดิครับตากล้องซูมมาดูใกล้ๆดินี่เป็นยางใหม่นะครับแต่ว่าในส่วนของยางใหม่ตัวนี้เป็นยางค้างปีนะครับใหม่ค้างปี 18ยี่ห้อนะครับนี่ยี่ห้อยูต้าครับยูต้าเลสซิ่งนะครับขนาดยางก็265 50 R20 ครับปี 18 ครับยางเป็นยางค้างปี 18 นะบอกเลยสภาพดีครับโอ้โห ไม่ดีได้ไงครับเป็นยางใหม่เลยนะครับยางใหม่ที่ไม่ใช้งานนะปกติ จะซีลปิดมา4เส้นนะครับแต่เมื่อกี้ผมแกะออกเพื่อจะมาทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อจะให้ลูกค้าเห็นนะครับลายยางด้านข้างนะครับเนาะ จะให้เห็นยางว่าสวยขนาดไหนนะครับยางลายด้านข้างนะครับก็ลายนี้เขาเรียกว่าเป็นลาย420นะครับตรงนี้ลายเงียบนุ่มนะครับ จัดให้ในราคาถูกๆเลยเปิดราคาเท่าไหร่ดีนะ ตอนนี้ยางเปล่าครับย้ำเป็นยางเปล่าครับก็ยางเปล่าขอเปิดที่ เอาราคาเท่าไหร่ดี 8,900 แล้วกันเนาะโอ้โหลงท้ายด้วยเลขสวยนะครับ 8,900 นะ4เส้นย้ำนะครับ4เส้น 8,900 นะถ้าซื้อใหม่มี 12,000 แน่นอนครับชุดนี้นะ8พร้อม 8,900 นี่พร้อมส่งนะครับพร้อมส่งมาที่ร้านใส่ถ่วงฟรีนะครับมาที่ร้านใส่ถ่วงฟรีนะก็ฝากไว้ด้วยครับ 8,900 บาท 8,900 บาทครับยูต้าครับผมยูต้านะโอ้โหจะ 8,900 บาท ก็นอกจากยางนะครับที่เราเอามาจัดโปรโมชั่นวันนี้แล้วครับเดี๋ยวอีกสักวัน2วันครับเรามีล้อมือ2นะทางร้านทำการเตรียมการอยู่ครับเดี๋ยวมาไลฟ์สดหรือว่าในส่วนของทำคลิปวิดีโอล้อมือ2ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับนะก็มีทั้งราคาหลักพัน ไปจนถึงหลักหมื่นแน่นอนครับสำหรับงบน้อยงบมากอันนี้คุยกันได้นะครับจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับจัดให้แน่นอนครับเดี๋ยวดูในส่วนของล้อคร่าวๆก่อนนะว่าเรามีล้อลายไหนบ้างที่เราจะทำการรีวิวนะ จะเห็นอยู่ก็เป็น TE ตัวนี้เวลนะครับอีกวัน2วันนี้นะครับฝากติดตามนะ เวล TE นะครับสีนี้โอ้โหสีสวยมากเลย TE ตัวเนี้ย โอ้โห บอกเลยสวยงามครับแล้วก็มีล้อแท้ด้วยนะ TRD นะครับล้อแท้ TRD โอ้โหสำหรับสายฟอร์จูนสายลุยก็มีฮะ คร่าวๆนะครับโอ้โห ขอบ16 18โอ้โหสายลุยล้อเดิมล้อซิ่งครับจัดให้เลยมีตั้งแต่ขอบ17ไปจนถึง ขอบ22เลยนะฮะ ก็ฝากติดตามครับด้านในก็ยังพอมีอีกครับด้านในนะนอกจากล้อยางแล้วครับเรายังมียางเปอร์เซ็นต์นะครับยางเปอร์เซ็นต์นะก็สนใจขนาดไหนก็ขนาดเท่าไหร่ก็ทักมาได้นะครับเนาะก็ฝากช่องทางของก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ยางถูกราคาดี 8,900 เองครับย้ำครับ 8,900 นะ ก็อีก 2-3 วันเจอกันแน่นอนครับคลิปล้อมือ2จากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอตัวลาไปพร้อมกับยางใหม่ค้างปีราคาโคตรถูกยูต้าครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ